อุทาหรณ์อย่ารีบสรุปเข้าข้างตัวเอง มันอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิด Happy Birthday ระหว่างครูสาวสวยกับผอ. ครูสาวก็พูดขึ้นว่า Happy Birthday ค่ะผอ. ผอ. ก็ตอบว่าขอบคุณครับ ครูสาวก็ชวนผอ. ไปทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ ผอ. ก็ตอบโอเคทันที หลังจากดื่มเครื่องดื่มกับกับแกล้มเสร็จ ครูสาวก็ทำท่าจะเมา แล้วก็ชวนผอ.ไปต่อที่อพาร์ตเมนต์ผอ.ก็ตอบโอเคทันทีอีก ภายในอพาร์ตเมนต์ของครูสาวนั้น ครูสาวก็พูดขึ้นว่า หนูขอตัวแป๊บนะคะผอ.ขา เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ หนูขออนุญาตปิดไฟ ผอ.นั่งรอในห้องรับแขกนี่นะคะ แล้วครูสาวก็หายตัวเข้าไปในห้องครัวสักครู่หนึ่งประตูห้องก็เปิดออกมา พร้อมกับเค้กและภรรยากับลูกของผอ. แล้วคุณครูทั้งโรงเรียนเฮโลเข้ามาร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็จุดเทียน จู่ๆผอ.ก็เป็นลมล้มลงกับพื้น เพราะว่าแก้ผ้าล่อนจ้อนรอครูสาวอยู่